สวัสดีครับ ช่องประสงค์นนแก้วนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง FC ทั่วประเทศไทย แล้วก็ FC ทั่วโลกครับผมนะครับ พามาดูพามาชมนะครับ บรรยากาศตลาดค้า ผักเหนือเมืองหนาวทุกชนิดนะครับผม ที่ใหญ่และเยอะที่สุดในประเทศไทย ตลาดไทยครับผมนะครับ ช่องประสงค์นนแก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง FC ทั่วประเทศไทยแล้วก็ FC ทั่วโลกครับผมนะครับ พามาดูพามาชมบรรยากาศนะครับ สดๆยามเช้านะครับผม ที่ตลาดไทนะครับผม เป็นตลาดค้าผักเหนือเมืองหนาวนะครับ ผักนำเข้าทุกชนิดนะครับผมนะครับ รับจัดออเดอร์ร้านอาหารและโรงแรมครับผมนะครับ นี่ครับผมนะครับ ร้านฝน ผักเหนือเมืองหนาวนะครับผม จำหน่ายผักเมืองหนาวเห็ดนำเข้าต่างๆ และสินค้าทางเหนือทุกชนิดครับผมนะครับ ก็จะมีแครอทนะครับผมนะครับบรอกโคลีนะครับผม ดอกหอมนะครับผม ต้นหอมจีนครับผมนะครับหอมจีนนะครับคะน้า เห็ดนะครับผมนะครับ บัวหิมะครับผมนะครับกะหล่ำนะครับผมกะหล่ำ ดอกกะหล่ำนะครับผมนี่กวางตุ้งฮ่องเต้ครับผมกะหล่ำปีม่วงครับผมนะครับบรอกโคลี พริกหวานนะครับผมฟักทองมินิฟักทองญี่ปุ่นนะครับผม นี่ครับผมนะครับเยอะแยะมากมายครับผมนะครับ ร้านผลผักเมืองหนาวครับผมนะครับผักเหนือเมืองหนาวที่ใหญ่และเยอะที่สุดที่ตลาดไท เบอร์โทรตามนี้เลยครับผมนะครับแคปหน้าจอได้เลยนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดต้องการนะครับ ผักเหนือเมืองหนาวนะครับ จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปต่อยอดทำกำไร ก็ขอเชิญได้ที่ตลาดไทนะครับ ยินดีต้อนรับและให้บริการครับผมนะครับผม อันนี้เป็นมันนะครับผมนะครับ นี่ครับผมมันนะครับผมนะเป็นแท่งแบบนี้นะครับ ผมนะครับหอมใหญ่นะครับ ผมนะครับนี่ครับ อันนี้เป็นกระเทียมนะครับผมกระเทียม อันนี้เป็นมันครับผมมันญี่ปุ่นนะครับ ผมนะครับ เป็นกล่องแบบนี้นะครับ ผมนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ ผมทั้งปลีกและส่งนะครับ ผมนะครับ อันนี้เป็นฟักทองมินินะครับ ผมนะครับนี่ครับ มีป้ายบอกไว้ชัดเจนนะครับ ราคา70 บาทฟักทองใหญ่ก็50 บาทครับผมนะครับนี่ครับผม การันตีความอร่อยนะครับสำหรับฟักทองมินินะครับ ผมดูฟักทองญี่ปุ่น มันนะครับ มันทุกลูกนะครับ มันทุกเม็ด มันทุกลูกครับผมนะครับ ของแท้ครับผมนะครับ ร้าน เจ๊ฝนนะครับผักเหนือเมืองหนาวนะครับผมที่ตลาดไทจำหน่ายผักเมืองหนาวเห็ดนำเข้าทุกชนิดนะครับผมและสินค้าทางเหนือ นะครับผมอันนี้เป็นพริกหวานครับผมนะครับพริกหวาน นี่ครับผม ลูกโตๆลูกสวยๆนะครับนี่ครับ มีสีเขียวสีเหลืองสีแดงครับผมนะครับ สวยมากครับผมสวยสดงดงามนะครับน่ารับประทานมากครับผมนะครับนี่ครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดต้องการผักสดๆผักสวยๆนะครับ ผักเหนือเมืองหนาวนะครับผักนำเข้าทุกชนิดก็ขอเชิญได้ที่ตลาดไทร้านเจ๊ฝนนะครับผมจำหน่ายผักเหนือเมืองหนาวทุกชนิดครับผมอันนี้เป็นพริกหวานนะครับสีแดงนะครับผมนะครับ สีแดงสีเขียวสีเหลืองครับผมนี่มันฝรั่งครับผมนะครับมันฝรั่งหอมใหญ่ครับผมนะครับกิโลกรัมละ30 บาท อันนี้เป็นขิงนะครับผมนะครับกิโลกรัมละ50 บาท นี่มันฝรั่งครับผมนะครับอันนี้มันญี่ปุ่นนะครับมันญี่ปุ่น80 บาทครับผมนะครับ อันนี้เป็นมะเขือเทศนะครับผมนะครับโลละ70 บาทมะเขือเทศราชินีครับผมนะครับ อันนี้แตงกวาญี่ปุ่นนะครับผมนะครับราคา60 บาท เยอะแยะมากมายนะครับผมนะครับมีมากมายหลากหลายชนิดนะครับหลากหลายยี่ห้อหลากหลายราคา มาถึงร้านเจ๊สำลีนะครับผักเหนือเมืองหนาวตลาดไทนะครับผมนะครับ จำหน่ายผักเมืองหนาวทุกชนิดทั้งในและต่างประเทศนะครับผมเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับผม แคปหน้าจอได้เลยนะจ๊ะนะครับผมมาดูมาชมกันครับผมว่ามีอะไรบ้าง นี่เป็นบรอกโคลีสวยๆนะครับผมนะครับนี่ครับผมบรอกโคลีสวยมากครับสดมากนะครับผมบรอกโคลี อันนี้เป็นผักกาดแก้วครับผมนะครับผักกาดแก้วอันนี้ครับผมนะครับสลัดครับผมนะครับ ราคา40 บาทราคา80 บาทราคา90 บาทราคา70 บาทนะครับมีป้ายบอกไว้ชัดเจนนะครับผมนะครับนี่ครับผม60 บาทนะครับผมนะครับ นี่20 บาทครับผมไชเท้านะครับนี่ต้นหอมครับผมนะครับ หอมญี่ปุ่นนะครับหอมจีนครับผมนะครับหอมญี่ปุ่น หรือว่าจะเป็นนี่ครับผมนะเฟลครับผมนะเฟล100 เดียวนะครับผมนะครับขออนุญาตนะครับน้องสาวขออนุญาตนะจ๊ะขออนุญาตถ่ายคลิปทำ YouTube นะครับนี่ครับผม น้องสาวคนสวยนะครับผมลูกเจ๊สำลีครับผมนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับผักเหนือเมืองหนาวนะครับทุกชนิดนะครับผมนะครับหรือว่าจะเป็นเห็ดหอมครับผมนะครับนี่ครับผมเห็ดหอม ผักชีไทยครับผม50 บาทนี่ตั้งโอนะครับกิโลกรัมละ20 บาทนี่เห็ดแพ็คครับผมนะครับ5 บาทครับผมนะครับถูกกว่านี้มีไหมจ้านะครับเข็มทองเห็ดแพ็คนะครับผมนะครับ สวยสดงดงามครับผมนะครับนี่ครับผมถุงละ20 บาทเท่านั้นนะครับอันนี้นะครับผมนะครับราคาเซลล์นะครับผมนะครับ หรือว่าจะเป็นพริกหวานนี่ผักกาดขาวนะครับผมกะหล่ำดองนะครับผมนะครับ ผักกาดขาวนี่ ร้านเจ๊สำรีผักเหนือเมืองหนาวตลาดไทนะครับ จำหน่ายขายปลีกและส่งผักเมืองหนาวคุณภาพรับจัดทำรายการโรงแรมโรงงานนะครับผมครับร้านอาหารร้านค้าบริการจัดส่งนะครับผมจัดส่งผักสดใหม่ตามสั่งถึงที่ครับผมคุณภาพสูงนะครับผม คัดสรรผักตามสเปคที่ลูกค้าต้องการครับผมนะครับเบอร์โทรก็ตามนี้เลยครับผมนะครับแคปหน้าจอได้เลยนะจ๊ะ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดต้องการผักสดๆผักสวยๆ จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้ที่ร้าน เจ๊สำรีผักเหนือเมืองหนาวตลาดไทนะครับผมนะยินดีต้อนรับและให้บริการ ก็จะมีทีมงานน้องๆนะครับร้านเจ๊สำรีนี่เยอะแยะมากมายครับผมนะครับ ตลาดค้าผักเหนือเมืองหนาวที่ใหญ่และเยอะที่สุด ในประเทศไทยตลาดไทครับผมนะครับผมนะครับ สุดยอดครับผมนะครับร้าน ผลผักเหนือเมืองหนาวนะครับนี่จำหน่ายผักเมืองหนาวเห็ดนำเข้าทุกชนิดครับผมนะครับ มีเยอะแยะมากมายนะครับผมนะครับหลากหลายสินค้าหลากหลายราคานี่บรอกโคลีครับผมนะครับ35 บาท นี่บรีทูธนะครับบรีทูธ35 บาท ไชเท้าครับผมนะครับ คะน้าครับผมนะครับ กวางตุ้งฮ่องเต้นะครับ อันนี้ radish นะครับผมนี่ radish ครับผมนะครับ อันนี้เป็นถั่วลันเตานะครับเตาหวานนะครับผม65เตาแบนนะครับ55 บาท เห็ดหอมนะครับผมนะครับนี่ครับผม แครอท25 บาทนะจ๊ะนะครับ อันนี้เป็น celery นะครับผมแล้วก็ต้นหอมนะครับผมนะครับกะหล่ำม่วงครับผมนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับผมนะครับสวยสดงดงามน่ารับประทานมากครับผมนะครับ โอ้ร้านเจ๊สำลีนี้ใหญ่มากนะครับผมนะครับนี่ร้านเจ๊สำลีจำหน่ายผักเหนือเมืองหนาวทุกชนิดนะครับผม ที่ใหญ่และเยอะที่สุดที่ตลาดไทครับผมนะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดต้องการ ผักเหนือเมืองหนาวนะครับผักสดๆผักสวยๆจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้ที่ตลาดไท ร้านเจ๊สำลีคนสวยนะครับพี่สาวคนสวยครับผมนะครับดูครับ กะหล่ำดอก30 บาทครับผมนะครับกะหล่ำม่วง30 บาท แตงกวาญี่ปุ่นครับผมนะครับถั่วลันเตาแบน55 บาท ถั่วลันเตาหวาน60 บาทครับผมนะครับนี่ของตุ้งฮ่องเต้45 บาทครับผมนะครับ นี่ radish ครับผมนะครับ45 บาทนี่บรีชูดนะครับ35 บาทมันฝรั่ง35 บาท มะเขือเทศราชินีครับผมนะครับ70 บาทสวยๆนะครับน่ารับประทานมาก เห็ดเข็มทองนะครับผมเห็ดหอมนะครับมันฝรั่งมันญี่ปุ่นนะครับผมนะครับ นี่พริกหวานนะครับพริกหวานน่ารับประทานมากครับผมนะครับ สีเขียวสีเหลืองสีแดงสดใสนะครับผมครับ นี่เห็ดเข็มทองครับผมนะครับ10 บาท12 บาท15 บาทนะครับผมนะครับนี่ครับ แครอทครับผมเอาแครอทมาฝากนะครับผม100 เดียวครับผมสวัสดีครับพี่สาวครับผมนะครับนี่พี่สาวคนสวยร้านเจ๊สำลีนี่ครับของแท้นะครับผมนะครับพี่สาวคนสวยครับผมร้านใหญ่มากครับผมนะครับใหญ่ที่สุดในตลาดไทแน่นอนนะครับมองดูแล้วนะครับผมนะครับตั้งแต่นู่นเลยนะครับผมปากซอยเลยนะครับผมนะครับสวยสดงดงามนี่ครับผมนะครับ ลุยครับผม150 บาท กระหล่ำลุยนะครับผมนะครับเยอะแยะมากมายครับผมนะครับขอเชิญได้ที่ร้านเจ๊สำลีนะครับผักเหนือเมืองหนาวตลาดไทนะครับผม จำหน่ายผักเมืองหนาวทุกชนิดทั้งในและต่างประเทศครับผมเบอร์โทรตามนี้เลยครับผมแคปหน้าจอได้เลยนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดต้องการผักเหนือเมืองหนาวผักสดๆผักสวยๆจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานซื้อไปต่อยอดทำกำไร ก็ขอเชิญได้ที่ตลาดไทนะครับผมยินดีต้อนรับและให้บริการครับผมนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง FC ทั่วประเทศไทยแล้วก็ FC ทั่วโลกครับผมนะครับ ที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับผมเข้ามากด love กดไลค์กดหัวใจกดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับมาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ได้รับชมกันนะครับกราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ